สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเครื่องของคุณธนภูมินะครับ น่าจะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่จบสักทีนะครับ ตอนนี้ใช้ มอสเฟต และ IGBT ของแท้นะครับ จบเลยนะครับ ใช้งานโหลดหนักๆได้สบาย ก็เปิดมานานพอสมควรนะครับ จ่ายให้โหลดที่ สามร้อย วัตต์ครับ เดี๋ยวจะมา test โหลดที่ หนึ่งพัน วัตต์ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากช่องของผมด้วยนะครับ กับช่องช่างเอ๋ลำพูนครับ ค้นหาในช่อง YouTube ได้นะครับ เมื่อเจอแล้วก็กดเข้าไปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับช่องช่างเอ๋ลำพูน และฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น พี เอส ห้า เค วี เอ นะครับ ถ้าเป็นรุ่น เอ็ม พี พี ที นะครับ มันจะมีตัว M นำหน้านะครับ ก็คือ เอ็ม พี เอส แต่ตัวนี้เป็นแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นรหัสแบบนี้นะครับ ห้า เค วี เอ สี่พัน วัตต์ ตัวสีเทาดำนะครับ มาดูนะครับ ระบบการชาร์จ เขาบอกว่าต่ำสุดที่ สามสิบหก โวลต์ ดี ซี นะครับ ผมลองดูแล้วนะครับ ที่ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สี่สิบ โวลต์ charger ไม่ทำงานนะครับ เมื่อ charger ไม่ทำงานนะครับ ผมก็เลยลองต่ออนุกรมที่ สองแผงนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ โวลต์นะครับ ผมจะลองจ่ายเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้จ่ายไฟเข้าที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ แปดสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ ที่ สิบแปด แอมป์นั่นนะครับ มีสัญลักษณ์แผงโซลาร์เซลล์เข้ามาแล้ว สำหรับเครื่องนี้นะครับ น่าจะเหมาะสมสำหรับการใช้แผงอนุกรมกันสองแผงนะครับ แล้วจะใช้กี่ string ก็ใส่เข้าไปนะครับ แต่ไม่น่าจะเกินสาม string นะครับ นี่นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีการจ่ายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เข้า charger และชาร์จลงแบต แล้วส่งตรงไปยังภาคอินเวอร์เตอร์จ่ายให้โหลดนะครับ ตอนนี้มีการดึงกระแสด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ สิบสอง แอมป์ นี่นะครับ จาก พี วี ชาร์จลงแบตที่ หนึ่ง แอมป์ เนื่องจากแบตเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงโหลดที่พันกว่าวัตต์นะครับ ไฟจากแผงมา เจ็ดสิบสาม โวลต์นะครับ นี่ตอนนี้ดึงโหลดที่ สองร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ ผมจะดึงที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ปึ๊บ ดึงแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ โอ้ สายร้อนเลยนะครับ ตอนนี้ สายสวิตชิ่งของผมนะครับ อนุกรมกันให้ได้ที่ เจ็ดสิบ โวลต์นะครับ สายตัวนี้ร้อนเลยตอนนี้ อุณหภูมิสายเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ มีกลิ่นด้วยนะครับ วัดลำบากแบบนี้นะครับ อ้าว ว่าแต่เครื่องทำงานแล้วนะครับ มาดูการดึงไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ดึงไฟจากแบตที่ ห้า แอมป์นะครับ ผมจะลองปิดไฟจากแผงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ใช้แบตล้วนๆนะครับ กินกระแสด้าน แบตเตอรี่ที่ ยี่สิบสาม แอมป์นะครับ จ่ายโหลดที่ หนึ่งพัน กว่านะครับ ดู อ่า นี่นะครับ แบตเตอรี่ ห้าสิบสองจุดแปด โหลดใช้โหลดที่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ กินกระแสแบต ยี่สิบสาม แอมป์ การต่อประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้จะเห็นไฟวาบๆนะครับของ ด้าน charger นะครับ เป็นไฟสีน้ำเงิน พัดลมทำงานนะครับ ดึงโหลดกันแบบนี้เลย หนึ่งพัน วัตต์ นี่นะครับโหลดของผม เป็นเตาปิ้งขนมปังนะครับ ขนาด แปดร้อย วัตต์ แล้วก็หลอดไฟอีก สามร้อย นะครับ รวมกันเป็นพันกว่าวัตต์ อ้าว พร้อมส่งนะครับ สำหรับเครื่องนี้ เสียเยอะหน่อยนะครับ เนื่องจากพังไปทั้งชุดเลยนะครับ ตั้งแต่การขึ้นโค้ด ศูนย์เก้า นะครับ ค้นหามายากลำบากนะครับ กว่าจะซ่อมได้ แปลว่าอะไรมันเสื่อมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอลำพูน สวัสดีครับ